สวัสดีครับผม เช้ามื้อนี้วันที่ 13 มกราคมนะครับ 2564 ผ่านพ้นไป 12 วันนะครับ มื้อนี้วันที่ 13สำหรับ ที่ปล่อยมานี่ก็มีแต่สาวโครงการนะครับ สาวโครงการก็สิเหลืออยู่ดอกแก้วครับตัวหนึ่ง จากศรีสะเกษครับของปาสุ แล้วก็สาวเชียงใหม่ครับ สาวเชียงใหม่นี่ยัง ตัดรอบใหม่ยังไม่ทันได้ขึ้นอยู่ครับสาวเชียงใหม่ ตัดรอบพร้อมกับหงยก <coughs> หงยกนี่เสื่องไปแล้วครับรอบใหม่ อย่างน้อย ลุยหงยก ก็มีสาวอุบลครับสาวอุบลก็ บ่ผ่านใช่ปะ เสื่องใหม่วันที่เก้าเนาะเสื่องใหม่ เก่าเสื่องใหม่แล้ว ก็จะมีสาว ถุงทองครับเสื่องไปวันที่ 10บ่10หรือ11นี่ครับถุงทอง แล้วก็สิเหลือไอ้สาว จากสกลครับ อำเภอน้ำอูน นิคมน้ำอูน เสื่องไปวันที่26ธันวา ส่วนตัวที่ยั่งบ่ทันได้เสื่องก็สิมี คำแสนครับจาก ทาบอหนองคายครับ สาวริมโขงว่าเถอะ ว่าไงเหลืออยู่คำแสนกับ สาวเชียงใหม่ครับ เชียงใหม่นี่ ตัดรอบคือบ่ขึ้นไม่วุนี่ รอบเบิ่งนะครับ เหลือ2ตัวครับในโครงการ ลองเบิ่งเช็ค มุ้ยตัวเสื่องเสียที่ไหนเอกมงคลมึง <laughs> นี่ฮะสาว ถุงทองว่านกับน้ำอีกคือเก่า ยังอีก เอา สาวสกลนครนี่เมื่อวานนี่น้ำเมือก ข้นออกนะครับเมื่อวานนี่ น้ำเมือกข้นเนี่ยนี่นายติดนะครับ เดี๋ยวอีกละ นี่หีเหี่ยวครับ เมื่อวานน้ำเมือกไอ้ น้ำเมือกสีข้นแล้วก็ น้ำเมือกติดเอาไว้ไง ชื่อว่า มอยน้ำเมือกใสนะครับตัวทองต้นเดือน กุมภาครับ ตัวทองกุมภาก็จะมี สาวสกุลใบเย่านี่ก็กับดอกแก้วนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นกล้วยเจ้าของ 3-4 ตัวนะครับ นี่บ่มีตัวเสื่องก็จะมาดมตัวเก่านี่ครับ ภารกิจจอมลงมาแล้วเพราะว่า คำแสนก็อยู่ประมาณ10 กว่ามือนี่ครับคำแสน รอเพิ่น ส่วนสาวเชียงใหม่นี่ที่คือบ่ทันขึ้นบุ ปกติตัดรอบมันน่าจะขึ้นนะ ลองเบิ่งว่าสิจังไดครับ ต้องย้อนไปเช็คย้อนหลังว่ารอบปกติเพิ่นรอบมื้อใด นี่ครับพระเอกบ่มีตัวเสื่องครับมื้อนี้ บรรยากาศช่วงนี้ก็หนาวๆครับ หนาวได้ 2-3 มื้อนี่แหละ เดี๋ยวลองเบิ่งดู อย่า ใจเย็นใจเย็น เอา ซึ่ง นี่ซึ่งแล้วสบายใจ เอาข้างในเหลือเชียงใหม่ตัวเดียวครับ คำแสนที่นอกแล้ว เหลืออีกเฮา ภารกิจกับบ่มีครับบ่มีหลาย เดี๋ยวพาเอกมงคลเข้าไปหา ข้างในดีกว่ามั้ง เดี๋ยวไปดูสาวเชียงใหม่ก็ลูกไป ไปเลย มา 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 เดินเดินเดิน เดี๋ยวพาเอกมงคลไปหาสาวเชียงใหม่ครับ สำหรับแม่ไอ้ ถุงทองจากอำเภอเพ็ญก็ รอเพิ่นสิ้นเดือนครับ สิ้นเดือนประมาณต้นเดือนสิ้นเดือนนี้ รอบแรกครับ ส่วนสาวใบเหย้านี่นะสิรอบแรกเพิ่นวันที่16 17นี่นะมั้ง ตรวจท้องก็สิประมาณ ต้นเดือนนะครับ ยัง บ่ไปเลย เอา วัตพานคือสิมาวนกันวะ <laughs> เอาลองมึงดู วัตพานนะครับ คือจะมาจวดกันนอกบ่าย <laughs> ว่าเงาว่านี่เมือกออกนะครับ ตอนน้ำเมือกว่ามันน้ำเมือกติดแล้วว่านี่ ก็อาจจะ ลองมึงว่าสิขึ้นหัวลูกบ่นะครับ นี่ มุ้ยตัวเสื่อง ลักษณะขึ้นหัวลูกนี่สิบ่ย่อให้ตัวผู้เสื่องนะครับ ลองเบิ่งดู เป็นไง ขึ้นหัวลูกหรือขึ้นเงียน นี่ฮะ ถ้าพระเอกบ่นำก็แสดงว่า นี่ฮะ นำบ่ รอเพิ่นวันที่17นะครับสาวบ่ยาวอีก4มื้อ แต่ว่าเบิ่งจากการเบิ่งน้ำเมือกเพิ่นก็น่าจะติดอยู่ครับ อ้าวตอนหลอดกับไอ้ สายชนลุย หญ้าอยู่ เอาเบิ่งตามติดนะครับ นี่ฮะ บ่าวหลอดไปลุยหญ้าก็บ่ได้หดน้ำนะครับไม่มีผู้ได้หดน้ำ ลุยมุนลุยปุยอีกแล้วพูนเอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ครับทีมงาน บ่าวหลอดครับผม นี่ไปลุยแปลงหญ้าไปเลยป่ะนี่ ไปได้เองครับ สวัสดีครับผมฤทธิเดชครับผมฤทธิเดชจาก เพชรบูรณ์ ภารกิจกันอย่างที่แจ้งนะครับมี2ตัวนะครับ สาวเชียงใหม่กับสาวไอ้ คำแสนครับที่ยังไม่ทันได้เชื่องสำหรับควายในโครงการเหลือ7ตัว นี่ไปอาบน้ำไปอีกเข้า ไป ไปไป ไป โอเค นี่ครับบ่าวหลอด แล้วก็ <coughs> สายชนครับ นี่บ่าวเด่นครับบ่าวเด่น เอียงขึ้นเหี่ยวดูสิ นี่เอ๋มงคล เหี่ยวจองไว้พื้นที่ครับเคลียร์พื้นที่ ไปเหี่ยวเป็นยังเนาะ บอกกินยา แต่ว่ามันรอบเพิ่นขึ้นครับแต่ว่าเบิ้ง น่าจะพลาดครับแม่นี่เอ๋มงคลก็ต่ำแต่ว่านี่โอ้ย ขาถึกเสียกบ่ด้วยขายัง ไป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  ไปเร็วไปเร็ว ไปไหน โอ้ยท่านไหนไปไหนเนาะ กลุ่มข้างในบ่ทันปล่อยเลยครับเดี๋ยวมันมั่วกัน บรรยากาศช่วงนี้ก็เป็นหนาวๆคือว่านะครับ บ่ยังหลายครับสำหรับพี่น้องที่ ติดต่อโครงการเข้ามาก็ ตอนนี้อาจจะรับเพิ่มอยู่นะครับรับเพิ่มรับเสริมอยู่ สำหรับตัวที่ เขาโครงการยาวนะครับ แต่โครงการ ไปกลับก็รับ กลับมาเกือบทุกมืออยู่ นี่ครับพระเอกบ่มีหม่อง ไปเบิ่งดูไปใส่ของสาวเชียงใหม่ดู หาตัวเสื่องครับตอนนี้หาตัวเสื่อง <laughs> ทำไปแล้วไปแล้วอยู่นี่หาหม่องลงแล้ว โอ้นเนี่ยเบิ่งสาวข้างในเดี๋ยวไปเด้ ปกติเพิ่นก็ต้องไปดมทุกตัวนะครับ ทั้งในนี่ก็สิเหลือแม่ล่อล่ากับแม่ฟุ้งฟิ้งครับ เอาแสนไว้ในแสนเฮา แลนมาแล้วแลนมาแล้ว นี่ครับเอาแสน ไปไปไป เอียงเลยแสน เดี๋ยวปล่อยมาพร้อมกันนี่อันตรายครับเบิ่งบ่ทัน ทางในเหลืออยู่2ตัวครับ ไป3ตัวก็แม่ดอกจาน บ่ทันติดอยู่มาเถอะบ่ทันเสื่องๆอยู่3ตัว เอาไปไปไป ไปไปย่าไป ไปอีดาไป ไปเร็วไปหุ่นไปหุ่นไปไปไปไหนเย็นนี่ฮะ ไปเร็วก็เป็น หนาวๆครับช่วงนี้ครับ ยินดีครับแฟนแมนยูด้วยครับ ได้ข่าวว่าขึ้นที่หนึ่งแล้วมันเถอะ เอา เนี่ยน่ะคือยืนยังสิลูกพี่ วัตพานนะครับ <laughs> นี่ว่ามันจะขึ้นหัวลูกอยู่นะครับ สาวะยาว วะยาวนี่จากอำเภอน้ำอูนนะครับนิคมน้ำอูน สกลนครนะครับ เอาดีเลยเดี๋ยวปล่อยมาใส่กันพอ เดี๋ยวปล่อยตัวที่ บ่ท่านได้ ผสมนะครับมา เดี๋ยวปล่อยแม่ฟุ้งฟิงมา สาระ หากินยังน้อมบ่านี่ มีแนวเห็ดบ่ นี่เดี๋ยวปล่อยตัวท่านนี้ผสมออกมาก่อน น้องสาระครับน้องฟุก เอาปล่อยผู้เดียวนี่แหละ ไปให้ได้ฟุ้งฟิงเข้า ไปไปเทื่อขึ้น ไปไปฟุ้งฟิงออกไป ไป ว่าท่านขึ้นง่ายครับแม่ฟุ้งฟิง ย่อย่อ เดี๋ยวปล่อยแม่เราลากับแม่ กลุ่มพวกท่านได้ขึ้นไปครับ หัวคือออกไปคุณน้องหนูพี่ไง โอ้ย คือขอไปพุ่นเอาอีกเอาอีกเอาอีก หัว ไปยังไงเย็นนี่ โอ้ ไปไปออกไป ไปไปไป คนปล่อย ไปไปหุ่นไปหุ่นไปหุ่นไป ไป กลุ่มนี้ว่าท่านได้เสื่องนะครับว่าท่านได้เสื่องไปดอกจานไปเฮา ไปไปยานไปเอาไว้นอกไปนอกไป ไป ไปแล้วล่ะไป ห่วย ไปไปไปเอาไปก่อนเอาไปก่อน ไปไปเอาไปก่อน โอ้ ไปไปไป ไปไปห่วย เพิ่นนี่บอกยากแต่ว่า โอ้มาลุยมุนอุยบุย ไป โอ้ เอาครับ3ตัวนี่นะที่ยังไม่ทันได้ผสมอยู่ ไปไปไป ฟุ้งฟิ้ง ฟุ้งฟิ้งนี่หลังจาก2 เดือนครึ่งนะครับที่3 เดือนแล้ว ยังไม่ทันได้ขึ้นอยู่ เดี๋ยวต้องตัดรอบให้นะครับตัวนี้ ไอ้ไปถือว่าผิดปกติอยู่ ปกติมันต้องขึ้นนะครับ เดือนครึ่งก็ต้องขึ้นแล้ว เพราะตัวอื่นเขาเสื่องหมดแล้วหลังจากคลอด หลังจากออกลูก อ๋อขนาดนี้ยังบุไปอยู่ แม่ละลายน่าจะขึ้นน่าจะลงไปแล้วนะครับเคย ขึ้นน่าจะช่วงเดือนหนึ่ง ไปแล้วล่ะไปออกไป ออกไปไปไปเร็วไปเร็ว เอาพระเอกมาจัดเบิ่งดู เอาฟุ้งฟิง แสนใจเย็นแสนห้อง นี่ครับเอกมงคลท่านมีตัวเสื่องก็ เหลือ3นี่นะครับ ไป ตัวรอบก็สิมีแม่ปินครับ แม่ปินต้นเดือนตัวทองแม่ปิน แม่ชบาแม่แสนลัก เอียงนะขึ้นบนนี้หรือยังไง ออกไปนอกหน่อย โอ้ยบอกให้ออกไปก็บอกไปเลย เดี๋ยว สงสัยมันหนาวครับบ่ลงน้ำไป ไปลงน้ำไป ไป รอละไป ไปไป ไปสุดสวยเฮา ไปออกไป นี่ครับเบา ออกไปละ เฮ้ย คือไปทางผุนน้องบ้านนี่ อาจจะมีกับทะกันนิดนึงนะครับ ทางนี้ก็ได้ อ๋อพระเอกไปใช่ไหม พระเอกต้องไปดมครับไปดม เอาปะทะกันนิดนึงนะครับ จักไผเป็นไผแล้วบ้านี่นั่นนั่น นี่ ฟุ้งฟิงเอาฟุ้งฟิงเจอ โอ้ นี่ครับปล่อยมา ยังอีกบ่นี่ <laughs> สุดสวยบ่อยากมีลูกกูติ บ่แจ็คไปใส่อีกบ่แจ็ค เอาเดี๋ยวเบิ่งเอกมงคลนี้ครับเพิ่น ปล่อยซุ่มนี่ไว้ออกมานะครับ กลุ่มนี้เหลือ4ตัวนี่ผสมแล้วนะครับกลุ่มนี้ นี่โอ้มุนอุยปุย เอกมงคลไปเห็นอย่างเนาะ ผสมแล้วครับผสมแล้วรอตัวทองครับ ตัวทองพร้อมกับแม่ ดอกแก้วครับ เอาอยู่หัน ก็เหลืออยู่ หาโตครับตอนนี้ใน อยู่ในไฮนี่ว่าท่านได้ผสม เอาดอกแก้ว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  ดอกแก้วคือยำขอน้องไป โอ้ นี่ครับแม่ดอกแก้วนี่โหดครับสายโหดครับ สายโหดมันจะยำ ถุงทองเลยมันเถอะ เอาเจอฟุงฟิงด้วยนี่ครับดอกแก้วกับฟุงฟิงนี่ สูสีกันครับ ไปเลย ฟุงฟิงกับไปเลย สาวอุบล เอาออกมาปกติเลยครับมื้อนี้บ่มีหยังครับมื้อนี้ก็ สำหรับตัวที่ ฟังทางนี้บ่มีน่าจะขึ้น สายชนสายชน สายชนนี่เขาก็ได้ปีหนึงแล้วครับ ปีหนึงนี่2 เดือนนี่บ่แน่ใจนะครับ อย่าเพิ่งเสื่องเลยเอกใจเย็นๆ สายชนยังหน่อยอยู่ครับสายชน นี่ โอ้ยห่าวเท่าไร เอาบ่แจ็คให้คอยไปเลี้ยงซอยบ่เอ้ยเบายะ <laughs> โอ้ย บ่เป็นหยังนะครับมันบ่มีหญ้าเลี้ยงก็ปล่อยได้ธรรมดานี่ครับบ่มีหญ้า เดี๋ยวสิไปเอาข้าวโพดมาอยู่ ข้าวโพดก็จะ สิบ่เดือนหนึงนี่บ่เหรอ เดือนธันวาก็สิเอ้ยเดือนใดกุมภาก็สิมีข้าวโพดมา นี่ครับเอกมงคล มาดมยังท่านนี่เอก กลุ่มนี้บ่ปล่อยออกไปนะครับกลุ่มนี้ รอตรวจท้องครับเราคิดว่าน่าจะผ่านอยู่หรอกครับเพราะว่า ยังที่แจ้งว่ากล้วยมันหลังจากออกลูกใหม่เนี่ยมันสิติดง่าย กลุ่มนี้ก็ถือว่าผ่านอยู่ บ่ทันได้มีปัญหาอยู่ถึงรอบก็ผ่านปกติ กลุ่มนี้นะครับก็นี่มีแม่ปินนะครับแม่ปิน แม่ปินอยู่ซ้ายมือนะครับแม่ปินแม่ชบา ได้ดีแล้วก็แสนรักครับ มื้อนี้น่าสิบ่ได้ อิหยังนะ ว่าแตะพาน มีหยังนี่ แสนรักนี่ก็ผ่านรอบตั้งแต่วันที่ 7แล้วมั้งครับ เป็นนายเอก นี่ครับผู้ซอยครับหนุ่มแสนครับ ขี่นี่บ่เมียนออกครับเพราะว่าเป็นพื้นปูนครับ แม่พิมพ์เอาหนีนะครับแม่พิมพ์ ล่มสองเทือครับ เจียงหลายก็ บ่มีดอกยางครับล่ม ยังเอกไปอยู่ครับเขา <laughs> โอ้ ไปหมวยเขาอีก ตายเขาก็ย่านอยู่นี่แย่เดี๋ยวกระโดดหนีซะหน่อยนั่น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  ไปเอกไป ออกไปเฮ้า ไปไปไป เดี๋ยวแสน โอ้ยมันไปวนอย่างเขาเนาะ นี่ใส่ละ ไปเอกไป ไปเอกไป ไปออกไปออกไป ออกไปออกไป โอ้ แล้วเขาก็ล่มออกไป ไปใส่ละไป เอา มื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับผมยินดีกับบ่าวแจ็คครับ สำหรับแมนยูเพิ่นเขาก็ได้ขึ้นเพิ่นเถอะ ใหม่ๆอาจสิมีการ หนาวอยู่หั่นละ ให้ขึ้นจักอาทิตย์หนึงนี่นะครับผม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็เดี๋ยวผู้ก็สิขึ้นมาแล้วล่ะ ที่ตนเพิ่นบ่ค่อยได้สัมผัสหนึ่งในห้าปานใด สำหรับแมนยู แมนบ่บ่แจ็ค <laughs> นี่ฮะตัวอื่นกับว่ามีหยังครับเรื่อง พี่น้องที่เขาในโครงการมาก กับบ่มีหยังหลายครับตัวอื่นสบายใจได้ครับ ตัวอื่นๆก็รอตัวทอง สิ้นเดือนนี่ก็ต้นเดือนก็สิมี คันตัวทองผ่านก็สิมีดอกแก้วครับ สาวใบหญ้าครับที่ต้องกลับ ส่วนตัวอื่นก็ รอประมาณสิ้นเดือน กุมภาครับเพิ่นเข้าโครงการตรวจทอง อยากไปดูอีกเนาะ มื้อนี้ก็ขอ ไปงอนนี่เนาะด้วยกัน ขอไปออดหลอด <laughs> ผู้จัดการติดโควิดแต่ผู้จัดการ นี่ฮะผู้จัดการติดโควิด แสนแสนแสน โอ้ยเอินไฟนอ มาไปแสนไป เอกไปด้วยมันแตนต่อได้เอก บ่มีตัวขึ้นครับนี่บ่มีตัวเสื่องโอ้ไหลหมาไป แสนไหลหมาไป เอกจะงุนงิดนิดนึงครับผม เอกสินทรัพย์สวัสดีครับผม นี่ครับบ่าวแสน สำหรับพี่น้องที่มาให้ราคา มาให้ราคาหรอกมาสนใจให้ความสนใจครับ นี่ครับ สาว ซาลาครับซาลา น้องซาลาครับ พันธุกรรม ถือว่าผ่านครับพันธุกรรมเพิ่นที่ผ่านมาเอื่อยเพิ่น นี่ ตอนนี้สภาพก็ยัง กำลังครับกำลังสิเริ่มดีขึ้นครับนี่ซาลา เป็นไงลูกพี่คือเฮ็ด สายเพชรอุดรครับ เด่น เฮ้ยเพิ่นนี่จับอะไรครับเบ้าเด่นนี่ พอฉีดยาตัวหน่อยไร เอียงเนาะ ก็โอ้ย ตายแล้ว แสน หมาสิกัดอะไรเนี่ย เดี๋ยว โก้ ให้มาเลี้ยงควายซอยลูกพี่บ่มันกัดลูกพี่ โอ้บาวโก้ครับบาวโก้นี่แผนกไล่หนูครับไล่งูสิง แสนมันจะไปหยอกเขาได้ เขายองเขาได้ นี่ครับบาวแสนเดือดแต่บาวแสนนี่คุณก็มูกว่านี่ บาวเด่นมันฉีดยาตัวน้อยครับ อ้าวนี่ก็ยองกันแล้วพังนี่ โอเคครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังครับผม เดี๋ยวบาวยะโทรหายเด้อบาวยะ ก็สรุปว่ามื้อนี้ บ่มีตัวขึ้นนะครับ สำหรับ สาวคำแสนก็คิดว่าน่าสิ บ่10กว่ามื้อพุ่นบ่ ต่อสาวเชียงใหม่นี่น่าสิ ตัดรอบไปเลยน่าสิขึ้นบ่ทันขึ้นนะครับ เดี๋ยวต้องเบิ่ง อาการอีกทีนึงนะครับว่าเกิดจากหยัง เช็คเบิ่งรอบเก่าเพิ่นมื้อใด ปัดรอบใหม่แล้วท่านได้ขึ้นนะครับ สำหรับสาวในโครงการเรือ2ตัว โอเคครับผมผู้ใดมี อยากสอบถามเรื่อง เอ้าเอียงเดี๋ยวเอกเดี๋ยว ห่วยก็ไปลุยเขาวะ เอก โอ้ยผมมีตัวขึ้นไปลุยเขาจะอันตรายตัว โอ้ย ไปตำเขาอีก โอ้ย งุนงิดมาใส่ลูกพี่ไปไปไป ตายตาย โอ้ย ไปออกไป นี่ครับเขาขึ้นเขาบ่มีตัวขึ้นก็จะไป โมโหแล้วไป หาตำตัวทีเขาเองบางคนก็ได้โอ้หมอนี่ นี่ครับอารมณ์เสียครับบ่มีตัวขึ้นตัวเสื่องมาเถอะ เงือดไหล โอ้ เอาแสนจัดการเอาแสน จัดการ นี่ครับบ่าวแสนเยอะบ่าวแสนยองเอา อารมณ์เสียนิดนึงครับบ่มีตัวขึ้นครับ นี่ เอาเบิ่งบ่าวแสนครับ น้องซาลาครับ นี่ครับสามพ่อลูกครับตัวนี้ บ่าวแสนซาลาแล้วก็น้องเด่นครับ สามตัวนี่มันเถอะลูกเพิ่น ไปใช่ละ สาวอย่างนั้น สาวคำแสนตัวนั้น ออกไปนอกของเล่นแล้ว นี่ครับสาวคำแสนครับ เพิ่นแจ้งรอบเพิ่น วันที่ บ่มีหยังครับมื้อนี้ก็ ขออนุญาตลาครับ บ่มีตัวขึ้น ก็ตามติดได้ซ้ำนี้ก่อนครับ นี่ฮะน้องซาร่า กำลังสี เขาทาครับจังหน่อย รอพลังนุ่มก่อน นี่บ่าวแสน โอเคครับมื้อนี้ก็ขออนุญาตลาซ้ำนี้ครับผม ครับสวัสดีครับ